กากบาทกลางฝ่ามือ จะนำพาชีวิตของคุณไปพบเจอสิ่งใด วันนี้เราจะพามาหาคำตอบกันครับ สวัสดีครับท่านผู้ฟังและผู้ชมทุกท่านครับ เข้ามาแล้วอย่าลืมกดแชร์ กดไลค์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ผู้จัดทำด้วยนะครับ กากบาทกลางฝ่ามือ จะมีเส้นต่างๆแต่ละเส้นจะมีความหมายไม่เหมือนกัน ซึ่งคนที่มีเส้นกากบาทกลางฝ่ามือ วันนี้เราจะพามาหาคำตอบ เส้นกากบาทกลางฝ่ามือประกอบไปด้วยเส้นวาสนาที่พุ่งขึ้นไปตรงระหว่างนิ้วกลาง แล้วก็มีเส้นมาตัด เส้นที่มาตัดจากเนินย่าน หรือเส้นที่มาจากเส้นชัยประมาณนั้น บริเวณเส้นที่ตัดกัน บางคนจะมองเห็นเป็นมุมฉาก เป็นเครื่องหมายบวก เป็นเครื่องหมายคูณ หรือเป็นตัว X อาจจะเป็นสามเหลี่ยมชนกัน หรือจะมองว่าเป็นกากบาทที่เราเข้าใจง่ายๆ เครื่องหมายนี้จะส่งผลให้เราต้องทำงานที่เกี่ยวกับการใช้ความคิด ใช้สมองอย่างหนัก ความคิดความอ่านจะแตกต่างจากคนทั่วไป จะมีซิกเซนส์คอยเตือนตัวเอง หลีกเลี่ยงจากภัยอันตรายทุกสิ่งอย่าง และคนที่มีกากบาทกลางฝ่ามือ จะเกิดอุบัติเหตุอย่างรุนแรง เจ็บหนักกระทบกระเทือนกับสมอง อาจเป็นมาตั้งแต่เด็กหรืออาจเป็นมาตั้งแต่เกิดก็ได้ และคนที่มีกากบาทกลางฝ่ามือ ยังมีอิทธิพลต่อคนอื่นๆผู้คนเกรงใจให้เกียรติ และมองว่าบุคคลผู้นั้นเป็นคนที่เทวดาส่งลงมาเกิด และเป็นคนที่ไม่ชอบอยู่กับที่ ไม่ชอบอยู่เฉยๆจะทำอะไรก็ทำให้สำเร็จทำให้เสร็จไม่ชอบค้างคา คนที่มีกากบาทกลางฝ่ามือ ชอบที่จะย้ายงานบ่อย เปลี่ยนงานอยู่บ่อยครั้ง ย้ายไปเรื่อยชอบความท้าทายใหม่ๆ เพราะว่าเส้นวาสนาที่เกิดจากเส้นสมองไปตัดเส้นหัวใจ นั่นหมายถึงการโยกย้ายเปลี่ยนแปลงการงานที่เขาทำอยู่ อย่างที่บอกไปตั้งแต่แรก เส้นที่ตัดกับเส้นวาสนาให้มองแล้วว่าเป็นกากบาท ว่าเป็นเส้นเนินย่านลงมาตัดกับเส้นสมองส่งผลให้คนคนนั้นเป็นคนที่ชอบใช้สมอง ชอบการศึกษา ชอบท้าทายสิ่งใหม่ๆในชีวิต ชอบศึกษาในตำราลึกลับ โหราศาสตร์ ไสยศาสตร์ วิทยาศาสตร์ ชอบคิด ชอบสร้างผลงานให้คนอื่นเห็น และบางคนที่มีเส้นกากบาทกลางฝ่ามือ ยังคิดว่าตนเองไม่ใช่คนธรรมดา มีพลังลึกลับอะไรบางอย่างในตัวเอง ที่เหนือกว่าคนอื่น แต่ที่จริงแล้วไม่ใช่ คนที่มีกากบาทกลางฝ่ามือ เป็นคนที่ฟ้าประทานพรสวรรค์มาให้กับคุณ ไม่ว่าเรื่องใดๆก็ตาม และจะเห็นได้เด่นชัด คุณลองสังเกตตัวเองว่าเวลาคุณทำอะไร เข้าใจลึกซึ้งกว่าคนอื่นหรือไม่ และนี่แหละสิ่งที่ฟ้าประทานมอบให้ บางคนสามารถนำสิ่งนี้มาใช้ให้เกิดประโยชน์ เป็นคนมีของดีแต่ไม่ค่อยใช้ เพราะว่าดวงและโอกาสของแต่ละคนไม่เท่ากัน ไม่เหมือนกัน นั่นเป็นสิ่งที่เขากำหนดไว้ อาจจะไม่ได้ใช้มันในชาตินี้ ก็ต้องรอชาติหน้าแล้วกัน เพราะบางทีอะไรๆก็ไม่เป็นใจ ดูจะขัดแย้งขัดขาคุณตลอด และสำหรับบางคนก็ยังกำหนดให้ชะตาชีวิตของคนที่มีลายมือกากบาท ต้องเจอกับอุปสรรคตอนที่จะสำเร็จอยู่เสมอ แต่สุดท้ายเขาเหล่านั้นก็สามารถฝ่าฟันอุปสรรคมาได้ เพราะในเส้นลายมือของเขาเหล่านั้น ไม่มีเฉพาะเส้นกากบาทอย่างเดียว จะมีเส้นลายมืออื่นๆ ที่เกี่ยวข้องเกี่ยวพันกัน กับชะตาชีวิตของคุณ ทำให้แต่ละคนสมหวัง ผิดหวัง แตกต่างกันออกไป เพราะว่าเส้นลายมือจะขัดกัน เพราะเราไม่รู้ว่าดวงชะตาชีวิตในเส้นลายมือเส้นไหน จะมาก่อนหรือว่ามาทีหลัง อันนี้เราไม่สามารถกำหนดได้ แล้วแต่ชะตาชีวิตของเรา แต่สุดท้ายคนที่มีเส้นกากบาทกลางฝ่ามือ มักจะพบเจอกับการเปลี่ยนแปลงอยู่เสมอ และเป็นคนที่มีของดีอยู่ในตัว เป็นคนที่มีอะไรเหนือกว่าคนอื่นอยู่เสมอ ถ้าการกระทำส่งผลไปในทางที่ดี ก็จะดีเหนือกว่าคนอื่นไปเลย แต่ถ้าแย่ก็จะแย่กว่าคนอื่น แต่สุดท้ายคนเหล่านั้นก็จะผ่านมรสุมที่ถาโถมเข้ามาในชีวิตได้อย่างง่ายดาย สุดท้ายขออวยพรให้คนที่มีกากบาทกลางฝ่ามือ ผ่านมรสุมที่ถาโถมเข้ามาในชีวิตให้ได้นะครับ โชคดีมีชัย ร่ำรวย สาธุ ความเชื่อและความศรัทธา เป็นสิทธิส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟัง และขอขอบคุณแหล่งข้อมูล เจ้าของที่มาเนื้อหาสาระดีๆ แบบนี้ด้วยนะครับ หวังว่าจะเป็นประโยชน์แก่ท่านผู้ฟังทุกท่านนะครับ ฝากกดแชร์ กดไลค์ กดติดตาม ช่องชยันโต Channel ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้กราบสวัสดีครับ